สวัสดีค่ะวันนี้ได้เวลามารีวิวกันอีกแล้วนะคะสเปรย์ Magic Wrinkle Releaser นะคะ ก็คือเป็นสเปรย์ฉีดแล้วลูบนะคะ ผ้าเราก็จะเรียบนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ เตารีดเลยนะคะนี่เป็นผ้าที่เราซักแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้รีดนะคะ จะเห็นว่ามีรอยนะคะ รอยยับเนี่ยตามภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะ เราก็จะฉีดสเปรย์นี่นะคะ ก็ในระยะ 10-20 เซนติเมตรก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อให้เกิดละอองฝอยนะคะ ซึมซับเข้าไปในผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบฝั่งนี้ให้ดูนะคะ ว่า โอ้ ฉีดลูบเรียบแล้วเป็นยังไงนะคะ หอมมากค่ะ มีกลิ่นหอม หนึ่งกระป๋องนี้นะคะ ฉีดได้ 50 ครั้งนะคะ แล้วก็มีปริมาณ100 ml นะคะ ฉีดได้ 50 ครั้งค่ะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราฉีดสเปรย์ลงไปแล้วนะคะ เราต้องให้เวลาเนี่ย น้ำยาเนี่ยได้ทำงานนะคะ ก็จะใช้เวลา ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีเนาะ ตอนนี้เราจะเริ่มจับเวลานะคะ เพราะฉะนั้นในขณะที่ น้ำยาทำงานเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะของMrs. Wow นะคะ สินค้าตัวเด่นตัวดังเลยตัวเดิมของเขานะคะ ที่ขายนะคะก่อนหน้านี้นะคะก็คือจะเป็นฟองน้ำมหัศจรรย์นะคะ ใช้ทำความสะอาด ห้องน้ำผนังนู่นนี่นั่น ตอนนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ รอสินค้าตัวนี้นานมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นยังไงนะคะ ถามว่าจะมาแทนเตารีดเลยก็ไม่ได้ แต่เราสามารถใช้ในยาที่มันจำเป็นนะคะ อย่างเช่นไฟดับเอาตายแล้วจะรีบออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็มีธุระจะไปไหนเจอเสื้อผ้าแบบนี้เราก็ไม่กล้าใส่ออกไปข้างนอกนะคะเขายับมากเลยอ่ะเราก็ต้องใช้สเปรย์ฉีดที่สำคัญนะคะ มีกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ก็คือจะเป็นกลิ่นกุชชี่นะคะ เป็นกลิ่นหอมที่ไม่ฉุนนะคะแต่เวลาคุณจะไปไหนนะคะ คุณก็ไม่ต้องฉีดน้ำหอมนะคะ จะใช้ฉีดลงบนผ้าลงบนเสื้อผ้าที่เราใส่นะคะ ฉีดให้มีกลิ่นหอมมันจะติดอยู่บนเสื้อผ้าแล้วก็จะทำให้ เราเนี่ยมีกลิ่นหอม ตอนนี้กลิ่นนะคะ ในระยะจากผ้าขึ้นมาถึงตัวแม่เพนเนี่ย เป็นวาเลยค่ะฟุ้งเต็มห้องนะคะ หอมมาก เราสามารถใช้สเปรย์ตัวนี้นะคะ นอกจากที่จะทำให้ผ้าเรียบแล้วนะคะ เราสามารถฉีดลงไปบนที่นอนนะคะผ้าม่านได้นะคะ หรือว่าบนโซฟาผ้านะคะ ที่มักจะมีกลิ่นอับเนาะตัวนี้จะลดกลิ่นอับชื้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แทนน้ำยาดับเขาเรียกอะไรน้ำยาปรับอากาศได้ด้วยเหมือนกัน คุณสามารถฉีดเข้าไปในรถได้นะคะ ในรถที่มันจะมีพรมเนาะมันจะมีความอับชื้นตัวนี้ก็สามารถฉีดได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อไป1ขวดนะคะ1ขวดเนี่ยสารพัดประโยชน์มากนะคะ เด่นในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เสื้อผ้าเวลาคุณเดินทางไปที่ไหนๆไปแล้วก็จะมีรอยพับรอยบางทีคุณรีดไปแล้วอ่ะคุณก็พับใส่กระเป๋าทีนี้พับใส่กระเป๋าเสร็จมันก็จะมีรอยพับเป็นรอยพับเป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดูไม่งามเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องฉีดลงไปตามรอยนั้นแล้วก็เอามือลูบๆเข้านะคะ แต่ให้เวลาเขานิดนึงสัก5นาที10นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไป3นาทีแล้วเหลือประมาณ2-3นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาลูบให้ดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเดินทางไปที่ไหนใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะ ให้ใช้สเปรย์ตัวนี้ได้นะคะ ราคานะคะไม่ต้องกลัวนะคะ ราคาเป็นเม็ด299 บาทนะคะ แต่ถ้าคุณซื้อนะคะ2นะหรือซื้อ3ซื้อ4 ก็จะมีราคาลดลงไปตาม step หรือคุณอยากจะเป็นตัวแทนในการจำหน่ายนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องสต็อกของค่ะ ซื้อตัวนี้นะคะ ราคา dropship อยู่ที่สมัครสมาชิกเป็นที่ 99 บาทนะคะ และคุณสามารถนำไปขายได้ด้วยนะคะ และ 10 ชิ้นก็ราคาก็จะถูกลงเป็นราคาสำหรับตัวแทนนะคะ ใครที่คิดอยากจะเป็นซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้ผู้ใหญ่หรือให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่ชอบทำงานบ้านเนาะหรือว่าเดินทางบ่อยๆเป็นข้าราชการจะไปสัมมนาตามที่ต่างๆนะคะ โดยอาชีพหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวบ่อยๆ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการลูบผ้านะคะ หนูคอยดูนะคะ เราฉีดไปบริเวณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลูบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการเปรียบเทียบ อันนี้ผ้าจะค่อนข้างที่จะหนาเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายเนาะแนะนำนะคะผ้าใยธรรมชาติเนี่ยก็คือจะเรียบง่ายขึ้น เราจะเห็นได้ว่า เรียบจริงๆนะคะ ฝั่งนี้ ถ้าจะอีกฝั่งนี้ยังคงยับอยู่นะคะ เดี๋ยวเปรียบเทียบแบบนี้ อ่ะฝั่งนี้คือฝั่งที่ฉีดนะคะ ฝั่งที่ฉีด เรียบเลยค่ะ เรียบจริงๆโอ้ ผ้าฝ้ายนี่ดีมาก แล้วเราก็ให้เวลาเขาคราวที่แล้วอะ3 นาทีกว่านะคะ ยังรีบ ก็เรียบเหมือนกันแต่ว่าสู้ปล่อยให้เขาสัก5 นาที10 นาทีจะดีกว่าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเรียบ ตรงนี้จะยับนะคะ ตรงนี้ค่ะ บริเวณที่มีกระป๋องสเปรย์เนี่ย อันนี้ฉีด นี่นะคะ เรียบยอดเลยค่ะมหัศจรรย์มาก เรียบสุดยอด นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ เรียบแล้วเนาะ จะให้ดูชัดๆว่า ตรงนี้เป็นบริเวณที่ฉีด ตรงนี้ไม่ได้ฉีดนะคะ แตกต่างกันค่ะ เยี่ยมยอดจริงๆค่ะ